โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกัสคงอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการรีวิว Update 75 นะครับผมของเกม Toilet Tower Defense กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการอยู่หน้าเว็บของผม toilettowerdefense.com นะครับผมเป็นเว็บของเจ้าของ map ของผมก็คือ IME1 นะครับผมซึ่งความจริงผมจะเข้าไปในเกมนะแต่ซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่าผมนั้นไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยคิดว่าเรามาอธิบายนี้ดีกว่ามันจะได้ง่ายๆผมโอเคมาเราไปเริ่มกันเลยนะผมอันนี้อัปเดต is here นะครับผมอัปเดตนะครับผม4ครับผมเป็นวันที่4เดือนกรกฎาคมผมเป็นอีเวนต์นะฮะซึ่งเป็นอีเวนต์อะไรก็ไม่แน่ใจนะ Exclusive Shop อะไรแบบนี้ผมก็จะมีตัวอะไรไม่รู้ผม Sparker Camera Man นะผมโอกาสได้โอ้โห Titan First Firework Man ก็ rate ก็ตามเกมผมใครใครใครก็รู้ดีนะผมว่าเกมนี้มันมาขนาดไหนนะครับ rate แบบนี้ผมมีกล่องเป็นกล่องนี้นะผมเป็นกล่องที่น่าจะแจกฟรีนะผมแจกฟรีนะผมก็เข้ามารับในเกมได้นะผมแต่ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับนี่ครับเป็นจะแจกฟรีนะผม4 July นะผมซึ่งมันนี้วันที่5นะผมซึ่งมันเลยมาแล้วนะฮะ <laughs> ก็นะผมก็มีครับผมเป็นเนี่ยครับเป็นตัว unit นะผม Sparker ใช่ป่าวะอ่านถูกว่า Sparker Cameraman นะผมเป็นระดับ Uncommon นะครับผมซึ่งเนี่ยผม Sparker Cameraman นะผมก็ดีไซน์ก็ดูดีนะฮะเหมือนแบบชาวอเมริกาเสื้ออเมริกานะครับผมกลายเป็นตัวนึงผม Titan Firework Man นะผมซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์เท่มากผมเท่กว่าไอ้ Night Speaker Man นะรู้สึกว่าเท่มากนะรู้สึกว่าเท่กว่าเยอะนะฮะ episode 75นะผมได้ทำการเพิ่มกล่องพัดลมนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นตัวละครใหม่ครับผมเป็นพัดลมใหม่นะครับผมอันนี้ผมเป็นกล่องนี้ครับผมซึ่งผมได้ข่าวว่านะครับกล่อง Hyper นะครับผมได้ทำการเอาออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งผมคิดว่า Hyper นั้นมีโอกาสราคาขึ้นนะครับผมเพราะว่า Hyper นั้นไม่สามารถหาซื้อได้แล้วเพราะว่าดูถูกเต้าไฟแฟนแมนไฟแมนแฟนแมนนะครับผมเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะมีตัวแฟนแมนนะครับผม 60% นะครับผมแล้วก็ Large Fan Man นะครับผม 39% และ Titan Fan Man นะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นตัว Exclusive นะผมตัวใหม่นะผมบาลิตนะครับผมบาลิตคาเมล่านะผมราคา399 Robux ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหนคนดูก็มารีวิวได้ผมใครที่เคยใช้นะผมอันนี้ครับผมเป็นเหมือนจะเป็น unit ใหม่นะผมเป็นเจ้า Mutant นะครับผมใช่ครับผมเป็น Mutant เหมือนจะมาเป็นฝั่งพรรคพวกนะครับผมระดับ Mythic นะครับผมระดับ Mythic เลยนะกับอีกตัวนึงผมเป็นชื่ออะไรไม่รู้นะผมอาคาชิตมั้ง <laughs> อาคาชิตเนี่ยผมเป็นตัว Mythic เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวนะก็จะมีนะครับผมเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมน้อยๆผมเจ้าโถส้วมนะผมได้ทำการเพิ่มทั้งหมด7ตัวนะผมก็มี The Motor Ship นะครับผม Carrier Astro Toilet นะครับผม Large Astro Toilet Bob Mutant Toilet นะครับผม Detainer Tucker Astro Toilet นะครับผม Interceptor Astro Toilet นะครับผมแล้วก็ Juggernaut นะครับผม Astro Toilet เนี่ยผมตามภาพเลยนะซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวไหนบ้างชื่อผิดถูกก็อะไรก็ขออภัยนะครับผมซึ่ง อัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตที่ เพิ่มตัวละครมาซึ่งผมคิดว่า รู้สึกว่าอัปเดตดูดีกว่าครั้งที่แล้วนะฮะ ดูดีกว่าครั้งที่แล้วนะ เรื่องการตัวละครนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า ชอบมากนะผมเนี่ยชอบการดีไซน์ตัวละครนะเนี่ยไททันเนี่ยรู้สึกว่าดูเท่กว่าขึ้นเยอะนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ตัวแล้วพวกนี้มารีวิวมันก็สามารถรีวิวในใต้คอมเมนต์ได้นะว่ามันเก่งหรือไม่เก่งอะไรพวกนี้ผม ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับอัปเดต 75 นะฮะก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ผมนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย จิมะ